โป๊ป ธนวรรธน์ถ่ายแบบเซตใหม่ ทำสาวๆเสียอาการ เก็บความหล่อไว้ที่บ้านบ้างก็ได้ ปีที่แล้วโป๊ป ธนวรรธน์ก็ส่งท้ายปีด้วยภาพที่ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัส พอกล้ามแขนสุดล่ำขณะออกกำลังกาย แถมยังเขียนแคปชั่นชวนยิ้มว่า ที่ชอบทำหน้านิ่งเพราะยิ้มแล้วหน้าบาน ซึ่งทำให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันไปแล้ว ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โป๊ป ธนวรรธน์ก็ขอต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญสุดเซอร์ไพรส์อย่างการถ่ายแบบให้กับนิตยสารแพรว ซึ่งแต่ละภาพที่ปล่อยออกมานั้นก็หล่อโดนใจไม่เบา โดยเฉพาะมาใส่สูทเป็นนักธุรกิจหนุ่ม สายตาแพรวๆจนสาวๆใจละลายเป็นแถบ บางคนถึงกับบอกว่าเก็บความหล่อไว้ที่บ้านบ้างก็ได้ พอได้เห็นมาดนี้ของหนุ่มโป๊ปแล้ว แฟนๆก็คิดถึงงานละครขึ้นมาทันทีเลยละจ้า